สวัสดีครับ ผมนายพนมสุมาศรีรองผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขน วันนี้จะขอนำเสนอรายงานสัมฤทธิผลการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการครั้งที่ 2ครับผมปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ กลุ่มบริหารทั่วไป ภายใต้มาตรการความเข้มงวดในด้านการรักษาความปลอดภัยช่วงระหว่างของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา กับผมจะขอนำเสนอตามมาตรฐานและตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ ทางด้านวิชาการ โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขน ถือได้ว่าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ที่ได้รับการยอมรับจากสังคม และขณะเดียวกันจำนวนนักเรียนก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 2,338 คน ซึ่งโรงเรียนนั้นก็มีการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนที่ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน ทั้งในระดับชั้นม.ต้น และก็ม.ปลาย ก็ได้มีการปรับหลักสูตรให้เข้ากับสถานการณ์ของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ในการที่จะลดความเครียดของนักเรียน แล้วก็ผู้เรียนนั้นมีความสุขกับการเรียนแบบออนไลน์ ซึ่งก็จะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง ในการที่ผู้เรียนนั้นอาจจะไม่ได้มีความรู้ มากเท่าที่ควร ต่างจากการเรียนที่โรงเรียน โรงเรียนก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการนิเทศติดตาม และก็สอบถามจากผู้ปกครอง แล้วก็ตัวนักเรียนเองว่าสิ่งที่นักเรียนนั้นยังขาดจากการเรียนแบบออนไลน์ มีอะไรบ้าง ซึ่งโรงเรียนนั้นก็จะได้มีการปรับแก้และให้การช่วยเหลือนักเรียนให้ทันท่วงทีที่จะสามารถเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ที่โรงเรียนได้ และข้อจำกัดต่างๆ ที่โรงเรียนนั้นจะสามารถที่จะช่วยเหลือนักเรียนได้ แม้ว่าจะอยู่ภายใต้สถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ซึ่งโรงเรียนเองก็มีมาตรการเข้มงวดในเรื่องของความปลอดภัย ถ้าเกิดมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ที่โรงเรียนมาตรการต่างๆ ที่จะ ช่วยในด้านความปลอดภัย และก็คุณภาพทางด้านวิชาการควบคู่กันไป ในด้านงบประมาณ โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขน ก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่อยู่ในช่วงของการพัฒนา เพื่อให้โรงเรียนนั้นมีทัศนียภาพที่สวยงาม มีแหล่งเรียนรู้ที่ตอบสนองกับการจัดการเรียนการสอนของคุณครูและก็นักเรียน และขณะเดียวกันก็พยายามที่จะสร้างสรรค์ปรับปรุงบำรุงรักษาจากการใช้งานมากว่า 40 ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาคารเรียนที่ชำรุดทรุดโทรม จากที่ท่านได้ทราบ โรงเรียนก็มีความ พร้อมในด้านการจัดการเรียนการสอนที่ได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีในเขตพื้นที่การศึกษา ด้านงบประมาณนั้นเราทุ่มไปกับการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกที่เมื่อผู้เรียนนั้นมาเรียนที่โรงเรียนแล้ว ก็จะเกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพและมีความสุขกับการเรียน โดยเฉพาะอาคารเรียนที่เรากำลังจะสร้างขึ้นมาใหม่ ซึ่งมีงบประมาณค่อนข้างสูง ด้านการบริหารงานบุคคล ช่วงระยะเวลาของการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งคุณครูก็มีการปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่บ้านหรือว่า work from home ทำให้การที่คุณครูนั้นจะได้มาทำงานที่โรงเรียนในช่วงระยะเวลาที่ มีมาตรการซึ่งโรงเรียนนั้นก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ด้วยการพัฒนาให้คุณครูนั้นได้สามารถใช้สื่อออนไลน์ ในการที่จะสร้างปฏิสัมพันธ์กันนอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอน ก็คือการจัดประชุมออนไลน์หรือแม้กระทั่งการจัดการอบรม ซึ่งก็ให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพของบุคลากรได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะการพัฒนาคุณครูรุ่นใหม่ ซึ่งถือได้ว่าโรงเรียนนั้นมีทรัพยากรบุคคลที่เป็นคุณครูหนุ่มสาวหรือเป็นคุณครูรุ่นใหม่ ที่มีความรู้ความสามารถที่พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน ที่คุณครูนั้นตอบสนองความต้องการกับผู้เรียนได้เป็นอย่างดี คือสร้างความน่าสนใจในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ และขณะเดียวกันช่วงระยะเวลาที่มีการพัฒนาคุณครูหลายท่านก็ใช้เป็นจังหวะในการพัฒนาอบรมความรู้ทั้งแบบส่วนตัวด้านการพัฒนาด้านวิทยาฐานะ แล้วก็ส่งเสริมให้ขวัญกำลังใจในการที่จะ พัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือในเรื่องของการ รักษาวินัยคุณธรรมและก็จริยธรรมของความเป็นครู อันเป็นต้นแบบสำคัญของนักเรียน ส่วนด้านการบริหารงานทั่วไปที่ในตำแหน่งของผมเอง ก็คือการที่จะต้องพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนที่มีความพร้อมในการจัดการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้าง แล้วก็พัฒนาด้านภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ ห้องเรียน สื่อ อุปกรณ์ เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะในส่วนของภูมิทัศน์และก็แหล่งเรียนรู้ที่อยู่ในภายโรงเรียน ช่วงระยะเวลาที่มีการหยุดเรียนแบบออนไซต์เป็นจังหวะที่ดีที่โรงได้ถือเอาวิกฤตมาเป็นโอกาสในการที่จะพัฒนาด้านต่างๆ เพื่อให้มีความพร้อม แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ในด้านการวางแผนเพื่อพัฒนาคุณภาพ แล้วก็ผลงานความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นั้นกับผมก็ถือได้ว่าเป็นบุคลากร รุ่นใหม่ แล้วก็เอาประสบการณ์จากที่ได้สั่งสมมาใช้ในการพัฒนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการวางแผนการดำเนินงานในกลุ่มบริหารทั่วไปที่ผมรับผิดชอบอยู่ ตั้งแต่มาดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ ก็ได้มีการที่จะสร้างความสัมพันธ์ความร่วมมืออันดีภายในบุคลากรภายในกลุ่มบริหารทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่อยู่ในสังกัดที่ผมดูแลและก็รับผิดชอบมีทั้งหมด 11 งาน ในขณะนี้ที่เป็นภารกิจสำคัญอย่างยิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือด้านงานอนามัยโรงเรียน โดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะ ส่งเสริมพัฒนาด้านความปลอดภัยให้กับโรงเรียน ทั้งคุณครูและก็นักเรียน คุณครูโรงเรียนของเรานั้นได้รับวัคซีนครบ 100% ขณะเดียวกันนักเรียนทั้งโรงเรียนก็มีการรับวัคซีนมาตรการในการรักษาและก็ป้องกันเหตุ โดยเฉพาะมีการพัฒนาเป็นแผนเผชิญเหตุ หรือว่าแผนที่จะใช้ในการรองรับในการเปิดภาคเรียน ซึ่งผมแกนนำในการพัฒนาแผนเผชิญเหตุนี้ ที่ถือได้ว่าเป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งที่ตัวเองจะต้องได้รับมอบหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากแม้มีการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์และหากมีกรณีที่เป็นเหตุสุดวิสัย หรือเป็นเหตุที่ทำให้ เกิดสถานการณ์เป็นคลัสเตอร์ หรือว่ามีการติดเชื้อในโรงเรียน ซึ่งกับผมก็จะต้องบริหารจัดการได้ เพราะว่าเชื่อว่าหากแม้แผนเผชิญเหตุนั้นได้มีการวางแผนที่ดี พร้อมกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขนก็จะเป็นโรงเรียนที่มีความปลอดภัยในเรื่องการบริหารจัดการการศึกษา ซึ่งผมเองก็การแสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ จากผู้มีประสบการณ์ แล้วก็จากการปฏิบัติงานจริงที่เกิดปัญหา แล้วก็เอาปัญหานั้นมาแก้ทำให้ตัวกับผมเองนั้นได้มีโอกาสในการที่จะเข้าร่วมกับการพัฒนาในส่วนขององค์กรต่างๆ ทั้งภายในและก็ภายนอกโรงเรียน โดยเฉพาะองค์กรภายนอกที่ด้านการสนับสนุนการจัดการศึกษา ซึ่งกับผมนั้นก็มีความตระหนักและให้ความสำคัญว่าเมื่อมาดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ เปลี่ยนจากสายงานสอนมาสู่สายงานบริหาร ตัวเองก็จะต้องมีความรับผิดชอบในการที่จะ พัฒนา ในส่วนของส่วนตัวหรือตัวเอง ทั้งทักษะความรู้ความชำนาญงานในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ด้านการบริหารจัดการโรงเรียนสู่โรงเรียนคุณภาพต่อไปก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่วงระยะเวลา 1 ปีจากการปฏิบัติงานในตำแหน่งรองผู้อำนวยการที่โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขนสัมฤทธิผลจากการปฏิบัติงานที่สามารถเป็นประจักษ์พยานจากทั้งตัวบุคคล แล้วก็จากทั้งเอกสารที่ผมได้นำเสนอเป็นลักษณะเป็นรูปเล่ม แล้วก็ในส่วนของข้อมูลที่ผมได้นำเสนอในวันนี้ ซึ่งกับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการผจญโพธิราช ผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขน แล้วก็ท่านรอง ทั้งอีก 3 กลุ่มบริหารที่มีส่วนช่วยผลักดันให้กับผมนั้นเป็น บุคลากรในการทำหน้าที่เป็นรองผู้อำนวยการ แล้วก็คุณครูที่พร้อมที่จะทำงานร่วมกับผมขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานตำแหน่งรองผู้อำนวยการ ครั้งที่2ก็พัฒนาตัวเองให้เป็นบุคลากร เป็นผู้บริหารที่ดีมีความรู้ความสามารถมีทักษะมีประสบการณ์ ในการที่จะพัฒนาโรงเรียน รัตนโกสินทร์สมโภชบางเขนให้เป็นโรงเรียนชั้นนำเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพของประเทศไทยต่อไป